อย่าลืมว่าตอนนี้ผมขอเล่าตะลุยพย้อนต้นสักนิดหนึ่งว่าในฐานะที่ด้านนใฝึกมาตามลำดับตามที่กล่าวมาแล้วองค์สมเด็จพระบทิตแก้วสอนคาถาว่าปรามโมทเพื่อความสว่างสวัยของอารมณ์จิตที่เห็นสิ่งทั้งหลายอันเป็นทิพย์ได้โดยสะดวก แล้วหลังจากนั้นมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าก็ทรงแนะนำให้เจริญในอริยสัจสี่ยับทุกให้เห็นทุกแล้วก็หลังจากนั้นให้เมตตาเจริญเมตตาพรหมวิหารจำได้เมือครับที่พูดมาแต่วันนี้เลยก็จงกระทั่งท่าน,านแล้วก็ต่อมา ให้เจริญในอสุภกรรมฐานมรณานุสติกรรมฐานจนกระทั่งได้ผลคือทิพยพยานปรากฏได้ในปเุเพนิวาสานุสติยานจุตูปป,ป,ปปาติยานอตีตามสิยานอนาคตาตังสิยานปัจจุปนังสิยานและยะถากรมมตายานแจ่มใสชัดเจนมากขึ้น ย่กระทั่งเห็นภาพต่างๆได้เหมือนกลางวันในเวลาเที่ยงแต่ความจริงวิสัยนี้เป็นวิสัยขององค์สมเด็จสัมมาสมพุทธเจ้าจะพึงเห็นได้แต่้ว่าถ้าหากบรรดาเราเล่าทั้งหลายจะลองนำไปประพฤติปฏิบัติตัวบ้างจะมีผลดีดีหรือไม่ดีก็ต้องลองกันคือเท่าที่พูดให้ฟัง ว่าท่านผู้หนึ่งทำมาได้แล้เราก็เป็นอะไรบางท่านมีกี่นิ้วเรามีกี่นิ้วท่านมีอาการสามสิบสองเราก็มีอาการสามสิบสองล้วหลังจากนั้นท่านก็บเรรมีสิบให้ครบถ้วนเป็นของไม่ยากรวมความแล้วก็หนึ่งให้เจริญอริยสัจสี่ สองมีพรหมวิหารสี่สามมีอสุภกรรมฐานแล้กวก็มีรนนมรณานุสติกรรมฐานหลังจากนั้นท่านย้ำว่าจงบำเพ็ญบรารมีสิบทรมบรารมีสิบให้ครบถ้วนเจริญเมตตาพรหมวิหารสี่ให้ครบถ้วนเจริญอสุภกรรมฐานให้ครบถ้วนแล้กวก็ ทรงอริยสัจสี่ให้ครบถ้วนถีือว่าอริยสัจสี่เป็นวิปัสนาญาณที่มีความสัมพันธ์มากถ้าว่าอย่างนั้นจำให้ดีนะฟังแล้วก็จำจำก็ไปปฏิบัติกันบ้างทำมันให้ค,ครบอย่างที่ท่านทำได้ในเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสอย่างนั้นแล้ว ท่านบันทึกของท่านไม่ว่าไม่เห็นใจยากเพราะว่าไม่มีอะไรยากเลยอริยสัจสี่ก็ไม่ยากใครไปใครมาก็ถามถึงทุกเห็นคนแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาทุกข์แล้วก็มีคนนำทุกข์มาแจกให้ทุกวันสำหรับเมตตาพมิหารทรงเป็นปกติ ขณะที่ทรงเมตตาพรหมิหารก็ถูกด่าเป็นปกติถูกด่าถูกว่าถูกดินทาสูกเสียสีถูกแต่งแกล้งเป็นปกติอารมณ์จิตท่้นก็สบายทำไมจึงสบายท่านคิดว่าพวกนี้ไม่ใช่คนดีคนบ้าท่านก็นเลยไม่ถือคนบ้าไม่ว่าคนเมา พาออะไรเพราะว่าอย่าลืมว่าด้านได้ที่ปอยูุณยานอย่าลืมว่าองค์นี้เป็นพระทรงอปิญญาสมาบัติได้ห้าในปัญญาหกในเมื่อทรงปิญญาและวิชาสามก็ทรงเมื่อทรงอปิญญาแล้วก็สามารถจะรู้ได้ว่าคนที่เขาว่าอย่างนั้นเน่ะตายแล้วจะไปเกิดที่ไหน ถ้ารู้ว่าการเขาทําอย่างนั้นเขาแกล้งแกล้งอย่างนั้นเขาเสียดสีอย่างนั้นเขาดินทาแบบนั้นเวลาตายเขาลงอเวจีมหานรกแล้วเราก็จะไปแตะต้องอาเวจีเพื่อประโยชน์อะไรนี่ท่านบันทึกของท่านไว้ว่าอย่างนี้นะท่านก็เลยไม่อยากเข้าไปใกล้เวจีเมื่อเจอคนพวกนี้มาด่าว่าเสียดสีท่านท่านก็ยิม้มสบายๆชื่ในใจ เชื่อใจตอนไหนบอกโอ๋หนอไม่น่าเลยไม่น่ายจะไปไฟไหม่คือคึกเล่นเลยแล้วก็ถท่ากับมองต่อไปถึงอนาคตสงสยานว่าคนพู้นี้เขาจะมีทางแก้ตัวไหมในเวชชีวิตปลายมือของเขาท่านกา็ทราบว่าโอกาสที่เขาจะแก้ตัวให้ดีขึ้นไม่มีสำหรับเขาเลย ยังไงยังไงเขาก็ไปเดินเล่นนอนเล่นนั่งเล่นและเวทีแบบสบายๆท่านก็เลยไม่มีตกข้างบนให้เขาด่าไปตามสอบใจว่าตอนเจริญสุภกรรมฐานมีอารมณ์เข้มมันก็ไม่มีอะไรหนักว่าท่านพุนี้สู้มาหนักแล้วทุกอย่างจับภัพมันเป็นอารมณ์ขุนฌาน สาวสังกำนันในลูกบ้างลูกใครบ้างแต่ใครบ้างก็มากันเป็นแถววันทั้งวันมีแต่สาวเต็มกุฏิแต่งตัวกันสวยสดงดงามแต่มองไปที่ไรกลายเป็นศพทุกทีแล้วก็ศพเน่าเสียด้วยหมดจิตมันก็เกิดความระยำคนสวยเห็นว่าเป็นคนไม่สวยเป็นคนที่พูดได้พูดได้มองเสื้อภาพเป็นศพไปหมดมันก็สวย ไม่มีดีทำไมอย่างนั้นบอกว่าใจของเรานี่มาก่อนถ้าเห็นคนอย่างนี้ไม่สวยอย่างนี้ไม่ใกล้คิดอย่างนี้มันรักให้กับตายไม่ตอนนี้ใจมันเป็นยังไงมันด้านไปหมดแทนที่เห็นก็ว่าสวยเกิดการสียเสียงขึ้นมาในใจแต่ว่าไม่ได้แสดงการออกเพี่ยนได้เพียงทราบว่าภาพของเขามันสกปรกมันเป็นอนิจจังหาเที่ยงไม่ได้ มองมาในด้อริยสัจท,ทุกคนก็ปรากฏว่ามีแต่รมของความเป็นทุกข์เพราะอะไรเพราะทุกคนมาถึงแล้วก็ระบายความเป็นทุกข์ให้ปรากฏก็เลยไปกันใหญ่อารมณ์ยึดมันก็ลมยังไม่มีตอนนี้ถ้ามีความเข้าใจไหมว่าที่ท่านเจริญอย่างนี้มองโดยดีหนึ่งบรมีสิทธิครบถ้วน หมายความว่าการกจิตจะต้องก้าวเข้าสู่เป็นพระอริยเจ้าจเจริญพรมีหันสีให้ครบบทวนตัวนี้ตัดโทสะทำจิตให้เข้าไปสู่ความเป็นพระโซนดาอนดับที่สองคือโกลังโกละและเอกบิชีและสิทาคามีและอนาคามีจเจริญอสุภกรรมฐานให้ชัด ก็ทําจิตให้เข้าถึงสู่ความเป็นพระอนาคามีพรโสูารใดสองระดับคือสเาีใยมีสามชั้นถ้าต่ขัดตรงนี้ยังรักบานตะไทยยังรวยบานตะไทยยังโกรธดบานตะไทยหลงบานตะไทยไอตาไทยเนี่ยภาษาในไทยเขาว่าไงก็ะช่างเืว่ายังว่ากันเต็มที่ยังต้องคุมอารมณ์สินกันอยู่อย่างหนักมั่นคงอยู่ในสิลเท่านั้น พอถึงโกรังโกละอารมณ์แห่งความรักความโลภความโกรธความหลงก็เริ่มเบามาอีกนิดหนึ่งพอถึงเองกวิชีมันก็เบ,เบาเต็มที่เกือบจะไม่ปรากฏพอถึงสักกีชาคาม,มีฉันก็ไม่มีอารมณ์หวั่นไหวมากแล้วเป็นความรักความโลภความโกรธความหลงจำมาให้ดีนะเมื่อสั่งสอนให้เรียงลำดับการปฏิบัติแล้วค่อจัดอริยสัจเป็นท,ที่ตั้งให้รู้จักว่าเขาทุกข์ และการที่จะดับทุกข์ต้ดับความอยากอยากอะไรอยากสวยไม่มีแล้วอยากได้คนสวยไม่มีเลิกเพราะมันทุกข์อยากรวยเลิกเพราะรวยมันก็ทุกข์อยากโกรธอยากพยาบาทคนเลิกเพราะมันทุกข์อยากเกิดก็เลิกเพราะมันทุกข์นี่ฟังไปตอนนั้นนะ มีวันนี้มายันอยู่ตรงนี้วันนี้ก้าวต่อไปท่านเขียนไว้อย่างย่อๆนะผมก็ย่อที่ตอนไหนผมขยายได้ผมก็ขยายให้ฟังเพราะไม่ใช่เรื่องของผมแต่กตอนไหนผมไม่เข้าใจเรื่องของท่านผมก็ไม่ขยายมันเป็นเรื่องของท่านแล้วก็จงอย่าลืมว่าท่านเจ้าของเรื่องเป็นพระทรงอภิญญาแล้วก็ได้สมาบัติแปด ถ้าเราอยาําอย่างท่านบ้างมันก็ไม่ยากเราไม่มีอภัญญา,ยาเราไม่มีสมาบัตแปดเราก็ทรงอารมณ์จิตของเราให้เข้าถึงสมาธิคืออารมณ์สงัดสูงที่สุดถ้าที่สหรับพึงจะพึงทำได้สำหรับท่านที่บันทึกไว้ว่าอารมณ์ทุกอย่างที่องค์สมดเด็จพระจอมไตรยทรงสั่งท่านไม่เคยคลาดจากจิตมารมีสิบก็มีหรเสียสุปกรรมฐาน บารณานุสติกรรมฐานอริยสัจสี่ตั้งอยู่ทรงแจ๋วตลอดเวลาไม่มีอารมณ์เคลื่อนไปจากนี้แต่อย่าลืมนะไม่ใช่พระหันมันก็โยนเหมือนกันแต่จิตแน่วแน่ตอนนี้ไปท่านบอกว่าสังขพยากรณ์ผมจะอ่านให้ฟังสังพยากรณ์เขว่ายังไงนะท่านบอกว่าเมื่อคืน วันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนแปดเจริญพก่รมาฐานจิตอย่างกามาวาจรสวรรค์คือดาวาดึงแลกับทบมันโลกแล้วก็นิพพานเป็นที่สุดตอนนี้เข้าใจแล้วอย่างอย่าลืมว่าจุดท่าจิตใจย่างเขาถึงพระนิพพานได้ต้องมีอริยสัจแจ่มใสมีบารมีสิบเข้มพอสมควร มีพรมิหารสีแจ่มใสชัดจนหนักแน่นทรงตัวมีอยสุภรมถานทรงตัวนี่เป็นพื้นฐานสมถานะวิปัสสนามีอริยสัจทรงตัวแน่นอนอารมณ์จริงจะจัดอย่างเข้าถึงพระน,นิพพานได้ฉันใช้คำว่าอย่างอย่างก็หมายความจิตจับการมมาวาจรสวรรค์ คือตั้งใจให้ดีทรงชานให้สบายรวบรวมกำลังทุกอย่างที่พระพุทธเจ้ามอบให้จิตบริสุทธิ์ทรงใสกาาาส้าวขึ้นไปสู่กามาวจรสวรรค์เข้าพระจุลามุนีเจดีสถานนมำสก,การพระฟังเทศฟังคำสอนในกระท่องเที่ยวไปในกามาวจรสวรรค์มีดาวดึงเป็นต้น หมดแล้วใช้เวลาพอสมควรก้าวไปสู่สภาพของพรหมเที่ยวพรหมพอสบายใจไปพระนิพพานน้มัสการพระพุทธเจา้าไปสถานที่อยู่ของตอนที่พบแล้วผมว่าทานี้นะนี่ก็เรื่องของท่านนะอยากจะทำอยากจะเข้าใจว่านิพพานมีจริงหรือไม่จริงพรหมมีจริงหรือไม่จริง สวรรค์มีจริงแล้วไม่จริงนี่พ่านไปได้แล้วไม่ได้ก็ลองทําดูก็แล้วกันนี่พูดให้ฟังว่าท่านทําอย่างนี้ขณะนั้นท่านกล่าวว่าเราเปล่งวาจาว่าตอนที่จิตที่เข้าถึงนิพพานนะที่ที่อารมณ์เข้าสู่นิพพานท่านเปล่งวาจาว่าจะเราจะเลี้ยงพระพุทธเจ้าให้อิ่มเอาคนนั้นชักครืมคื่ม,ม,มาดีกว่นี้ พอถึงวันนี้ผ่านได้แล้วมันก็เรื่องครึมจจิตมันยังมีกิเลสอยู่บ้างมันยังไม่หมดก็ชักจะบอกว่านี่เราจะเลี้ยงพระพุทธเจ้าให้อิม่มท่านกล่าวว่าในขณะนั้นเองก็ได้ยินเสียงบอกมาว่าพระพุทธเจ้าอิ่มนานแล้วแต่ว่าเธอนั่นแหละจงทำตัวของเธอให้อิม่มชักย่ง พอได้ยินเสียงบอกใหม่ทักสองถอยหลังโกรธอารมณ์กี่คิดว่าเอ๊ะนี่เรากำเริบมากไปเสียแล้วนี่นี่เรามันดีพอแล้วหรือแต่ว่าอารมณ์นั้นมันปรากฏขึ้นเองไม่ได้คิดในใจพอเข้าไปถึงสภาวะนิพพานสภาว,วะพระนิพพานอารมณ์มันผ่องใสเยือกเย็นมันเป็นความสุขว่าจะมันเปร่งขึ้นมาเองโดยไม่ได้ต่างใจ ท่านกล่าวต่อไปว่าหลังจากนั้นก็เห็นพระคุณท่านพระมาหากัจจายนะกำลังนอนอยู่แล้วก็มีพระอื่นๆนั่งล้อมอยู่หลายรูปตอนนี้เห็นจะเป็นเวลาตอนหคข่ำท่านไม่ได้พูดอะไรมากกว่านั้นท่านเล่าไว้ย่อจริงๆนะครับเป็นตอนหก่่ำนะ นี้ตอนต่อมาท่านบอกว่าเวลาใกล้รุงไม่เปล่าเนาะอ้อเปล่านี่ผมจะแถมเขาสิผมเห็นว่ามันตอนหัวค่ําแล้วท่านต่อมาใกล้ลุงอ๋อเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเป็นอนุว่าท่านใช้เวลาของท่านคืนนั่งเกือบทั้งคืนผมจะต่อสักนิดก็ผิดตีกแล้วฉลังไม่ต่อดีกว่า จะแถมของท่านเลยแถมไม่ได้ใั่แล้ว <c oughs> ท่านบอกว่าเห็นพระไหมะัามหากระจายนะกำลังนอนอยู่มีพระอื่นนั่งล้อมรอบอยู่หลายรูปเวลานั้นเป็นตอนรุ่งอรุณท่านกล่าวว่าเราอาราธนาขอพบท่านพระมหากระจายนะ อีกบาระหนึ่งเอาตอนนอ่าตอนก่อนหน้าอยู่เป็นตอนร่ำข้าแน่เพื่อขอความปราณีให้ท่านได้ให้ท่านช่วยให้ได้อรหตผลในชาตินี้เพราะว่าการเจริญวิปัสสนาญาในคราวนั้นท่านกล่าวว่ามีพระมหากัจจยณะมาสอนอยู่ตลอดเวลานี่ฟังแล้วคนจะคิดว่าโอ้หน้าเขจะบ้าบ้าบาบ,าบ,าบ,าบาแล้วเนี่ยนะ มีที่ไหนพระมหากรจายนะคันธนิพานไปแล้วดันยบัตสอนวิปัสนาญาณอีกถ้าสงสัยเรื่องของท่านแล้วก็ธรรมพิญญากระเส้นได้แล้วทำจิตอย่างกระทุสมาบัรแปดลองไล่เบี้ยอยู่ตามนี้บางทีจะพบแร้วไม่พบก็ว่ากันไปท่านบอกว่าเมื่อได้พบพระมหากระจายนะแล้วเข้าไปกราบทำพิธการ ว่าพระคุณท่านได้มีพระมหากรุณาธิคุณสงเคราะสอนมิปัสนายานในโปรดประทานให้กับผมได้มีโอกาสได้เข้าถึงความเป็นอารหาาัตผลในชาตินี้ได้เถิดขรับเพราะว่าอย่างนั้นท่านพระมหากายนะท่านก็ยิม้มยกมือขึ้นลูกศิษะมาทางหลัง ดได้กล่าวด้วยวาจาที่เต็มไปด้วยความเมตตาว่าเธออย่าวิตกกังวลไปเลยเวลาของเธอไม่เกินสิบปีเสศษเ,เป็นอย่างช้าสุดเรื่องความเป็นอรหันต์จะเห็นหน้าเห็นหลังถ้าว่าอย่างนั้นอย่าลืมนะท่านใช้ว่าคําว่าหลังจากนี้ไปสิบปีเสศษเ,เป็นอย่างช้าที่สุด ไปอย่างเร็วที่สุดฉม่ได้บอกตอนนี้ท่านบอกว่าเวลามันก็สว่างกราบถวายน้นมิตการพระมหาการพระมหากัจจายนะกลับวันรุ่งขึ้นเป็นมันพระในตอนเช้าท่านบอกท่านลงสลาชันเสร็จท่านเจ้าคุณท่านเทศเจ้าคุณอะไรก็ไม่ทราบ เวลาฟังท่านเยาคุณเทศท่านก็สนแสดงความเคารพในพระพุทธเจ้าสแสดงความเคารพในพระธรรมสแสดงความเคารพในพระสงฆ์ไม่ใช่เยาคุณนะนี่หมายความเจ้าของผู้บันทึกจิตน้อมก็ไปถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริสงฆ์มีพระมหากระจายนะผู้เป็นอาจารย์เป็นสำคัญ ขณะฟังเทศอยู่นั่นใจฟังทำแต่จิตทำทำกรรมาฐานไอ้ใจกับจิตมันก็ตัวเดียวกันจับเสียงเทศเป็นนิมิตกรรมาฐานพพรามณมจับปั๊บจิตมันก็เป็นสมาธิเทศเทือตีกำลังทเทศจนหายไปหมดเลยไม่ได้ยินเสียงเทศพบท่านพระมาหากกะจยนนะมาลอยอยู่ข้างในยแย้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นมีรัศมีกายสว่างสวยกล้ามีประกายองค์ท่านคล้ายกับเพชรทั้งองค์ท่านยินดีนขอความปราณีว่าเขอกาดให้กระผมได,ได้ได้เป็นอราหันต์ในชาตนี้ให้เร็วกว่านี้สักนิดได้ไหมครับตามที่พยากรณ์ไว้ว่าสิบปีสเสร็จอาจจะน่า้าไป เพราะว่าชีวิตของผมนี่มีความไม่แน่นอนอาจจะตายมาเมื่อไหรก็ได้ในเวลานี้เหล่าบริษัททั้งหลายชนะนั้นเขาก็ต่างเกลียดาำน้ากันตามตามกันที่ไม่ปฏิบัติตามเขาเพราะว่าเขาปฏิบัติแบบเบสิกพวเราปฏิบัติแบบเบสแ็กไอ้เบสิกกับ,บเบสแกมันเหมือนกันไม่เหมือนว่ามันตรงไหมถ้ามันึทึย่ยางี้ ไมยความวันก็หาว่าเป็นเต่าพันล้านปีเวลานี้เขาเปลี่ยนกันใหม่หมดแล้วไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนตามเขาทำเวทเห็นสองบาททำตามแบบเก่ามันจะได้อะไรแต่ใจท่านก็สบายท่านบอกไม่ว่าอะไรแต่ถ้าว่ารู้สึกว่าอันตรายมารอบตัวเกรงว่ามันจะตายเร็วซะก่อนจะได้เป็นอรหรันต์ เป็นอันว่าท่านพร,รมห,กหากระจายนะก็ยืนยันคําเดิมหลังจากนั้นก็เห็นทับพันรังสีรัศมีหกปริการพุ่ยพุ่งลงมาจากอากาศมองไปแล้วก็เห็นพระรูปรององรป,รประโฉมพระองค์สมเด็จพระบรมรูปกนาดมีความสวยงามมีความสว่างสวยัยยิ้มแยม้มแจ่มใสแย้มพระออตร มาประทับรออยู่ใกล้มากแล้วสมเด็จพระผู้มีพระพายเจ้าก็มีพระพุทธดีกาว่าเถออย่าคำหนึ่งมากไปทำไมระยะเวลาสิบปีเศษเป็นเวลาที่ช้าที่สุดเท่านั้นแต่ว่าการเร็วที่สุดยังไม่ได้บอกไว้ เพราะว่าระยะกลางที่มันได้บอกไว้ถ้าหากการปฏิบัติของเธอทรงกําลังใจตามที่สอนไว้ทั้งหมดเวลาระยะการที่จะกาหนดบรรลุมรรคผลนั่นมันไม่แน่ขึ้นอยู่กับการขยันหมั่นเพียรจงอารมณ์ถูกต้องเท่านั้นขึ้นชื่อว่าก,การบรรลุมรรคผลนั่นใครจะพยากรณ์แน่นอนไม่ได้เวลาไม่ใช่อยู่กับผู้พยากรณ์เวลานั่นอยู่กับผู้ปฏิบัติ ใ่เวลาห้านาทีเสร็จนิดนึงตอนนี้เป็นเรื่องพาดหัวข้อตัตงกล่าวว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมบูรณ์านการกระทำน้ำมนต์และพยากรณ์ถ้าว่าอย่างนี้นะเท่าน,นี้ผมว่าตามท่านไปเรื่อยๆแต่ผมไม่อยากจะแก้แล้วแก้ก็ผิดทุกทีจะไปแทรกคดีไรผิดทุกที ให้บอกว่า,าวันนี้ตรงกับวันที่15รกรกฎาคม2 5 0 6ตรงกับวันแรม9ค่ำเดือน8วันนี้เจริญพระกรรมฐานเวลาเช้าประมาณ8นาฬิกา31นาทีเริ่มลงมือเพราะจริงไม่ใช่เริ่มลงมือแต่เช้านี่ยประแถมเข้าไปทีไรด,ดับผิดทุกที กันข้าวเสร็จเริ่มลงมือมีเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมีแขกมาขั้นระหว่างเมื่อเสร็จการรับแขกแล้วแขกไปหมดก็เข้าจเจริญกรรมาฐานต่อกิตจับอนาปานุสติกรรมาฐานอย่าลืมนะเห็นไหมละ่ะพระที่ทรงอพิญญาสมาบัติแปดที่ยังไม่ทิ้งอนาปาเลยให้จำให้ดีนะ นี่ผูดให้จำพระบวาวิชาความรู้เราสอนกันล้นแล้วเลยสมองเข้าไปไม่รู้กี่เท่าตัวหลายเจ็ดั่วลำตาลเอาปฏิปทาของท่านีดำได้มาคุยวันนี้คุยแค่ไหนก็ตามใจเลิกหมดแค่หมดเวลาแค่ไหนเลิกมาแค่นั้นเอาจิตจับอนาปานุสติกรรมฐานมับปรับเดียวจิตทรงชันสีพุ่งรลุดเดียวเข้าท้งชันแปด ถอยหลังกับมาตั้งในชานสีที่เป็นรูปฌานใยับลงมาถึงอุปจารสมาธิทิ่ทรงตัวจับคาถาปราโมทที่องค์สมเด็จพระพุทธมาสุตเจ้าสอนอารมณ์แจ่มใสมีความสว่างสวัยเหมือนเวลาเที่ยงแล้วก็จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็สบายไม,ม่ยาก จบพระนิพพานเป็นอารมณ์อารมณ์จิตก็เห็นพระนิพพานแจ่มใสชัดเจนความสมบายเบิกเกิดอารมณ์ก็เยือกเย็นมีอารมณ์เป็นสุขอย่างบอกไม่อย่างบอกไม่ถูกเมื่อภาวะจิตแย่งเข้าสู่เขตนิพพานท่านบอกว่าพบท่านพระมหาโมคคลานะแล้วก็ท่านพระมหากัจจายนะ แล้วก็พบชายสองคนเป็นอันดับแรกต่อมาพบชายสองอีกสี่คนตรงทางแยกจะเข้าสู่ห้องมันมีห้องอยู่ห้องหนึ่งเป็นห้องโถงใหญ่ห้องโถงใหญ่มากสวยสดงดงามและดูโปรง่งมันมีห้องอยู่ห้องหนึ่งไปยืนอยู่ข้างนาห้อง แล้วก็มีเสียงบบกว่าที่นี่เป็นที่ประทับขององค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าเน้นขนาดนั้นเององค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงสเสด็จออกมารับข้างนอกแล้วก็ทรงนำบาตรมาลูกหนึ่งมนันนำบาตรมาแล้วในบาตรนั้นมีน้ําท่านก็เทน้ําออกจากบาตรแล้วก็ทรงตักน้ําใหม่ใส่เข้าไปในบาตร ่านกล่าวว่าในเวลานั้งคิดว่าพระพุทธเจ้าจะทําน้ำมนต์ลดให้จะได้สเสวจอหรหันต์เร็ว,รวคิดจะได้อยากได้อดหรหันอย่างเดียวแต่ความจริงแล้วท่านสอนให้ทําน้ำมนต์โปรดคนเมื่อการทําน้ำมนต์ท่านบอกว่าห้ามเรียกร้องของทุกอย่างแม้แต่ดอกไม้ทูบเทียนถ้าเขามามีมาให้ก็รับถ้าไม่มีมาก็แล้วไป วิธีทำน้ำมนต์เอาน้ำใส่เข้าในบาตรแล้วก็เพ่งจิตสู่กลนบาตรแลลึกถึงแบบผู้แต่คุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณในอดีตทั้งหมดคือไปวิวิพโสทั้งหมดก็แล้วกันนะแล้วก็เพ่งจิตลงสู่ในบาตรและอธิษฐานขอกระแสน้ำนี้จะราบส้านไปทั่วสารพางกาย กำจัดโรคาพยาผาแทงหลายของมนุษย์สัตว์ให้หายโดยฉับพลันและก็ะไวดีวีโสจนจบบทเอามือวนปากบาทเมื่อเสร็จแล้วก็เพ่งอีกครั้งหนึ่งอธนิฐานอีกให้รักษาโรคทุกชนิดไม่เลือกไม่ต้องใช้ยานี่ทันหมายเหตุเวลาหมด ท่านหยิบบาตรที่มีน้ำมนต์มาแล้วก็เทน้ำลงไปใส่พัชนะอื่นแล้วก็น้ำมาตักบาตรท,ทาเป็นน้ำมนต์ขณะนั้นท่นานมือวนไปรอบปากบาตรบนเขนบ้านด้านป๋าได้ยินเึีงงยงสัญญาณบอกเวลาก็ขอ,อยุติปแต่เพียงเท่านี้